เอวันนี้นำเสนอของรอยหลาว เอฟ ซี จากโอมืออึงเนี่ยเลนี่เลเคยโกนเลเคยโกน <laughs> เดี๋ยวทำให้เลว่าโอ้รวยปื้อ ไอ้ย่าหอมจูเลยนี่เครื่องปรุง เลเครื่องปรุงก่อนเครื่องเคียงอ่ะเอเอต้นก้อยเลเดี๋ยว สักยี่สิบนาทีว่ามันสุดยอดขนาดไหนนี่แล้วมากินได้เลยว่ามันกระโรยขนาดไหนนะจะตำน้ำจิ้มเจลมันโรยปื้อเปื้อนมีคนน้ำลายย้อยหลายคนหลาว <laughs> ไอ้ยาลังกาเลยว่าเปียกกับไปพี่น้องเหอ
และเนี่ยครับคือ
สวัสดีเอฟ
เรา
ซี จ่าโอมเฮ้ยมาถึงแล้วนี่
ที่ บานแล้ว
นาทีระทึกเอ้ของรอยทะเลเคยก่อน
คนไม่รู้จักวัดใช่ไหม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็เพิ่งมารู้เนี่ยแหละ
นี่เลเคย
ตามข้อมูลนะ
เลเคยก่อนอย่าจิ้มกับน้ำจิ้มเจลเลย
จริงๆรู้สึกว่าช่างเขาแบบเก็บ detail นิดนึงแล้วก็ตอนนี้น่าจะปรับปรุงอยู่แหละอีกหน่อยอาจจะสวยมากๆก็ได้นะโอเคนะเดี๋ยววันนี้มันเย็นแล้วเราจะกลับ
อืม อย่า
แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะมีไปสองสถานที่ใหญ่ๆนั่นคือถ้ำออโรราแต่ถ้ำออโรราเนี่ย
เฮ้รอยยา ไอ้ยาหอม
ของใหญ่ละเพราะว่ามันจะมีเรื่อง
จุดๆเลยเดี๋ยวมันร้อนคนเป่าคน
หนึ่งที่แบบน่าสนใจนี่คือจุดหมายหลักที่ถ้ามาที่นี่นะ
จิ้มกับน้ำจิ้มเจลเลเคย
น่าจะดูได้เพราะว่ามันจะมีวิหารที่ชื่อว่าวิหารไกรลาส
อื
ที่นั่นเนี่ยก็เหมือนกับสมัยก่อนไม่น่าสร้างได้เลยไปเดี๋ยวเราเข้าเข้ากันก่อน
ม อืม อืม อย่า อืม มัน กรอบ สุดยอดไม่ได้เหรอเปียก